แม่งอีดอกแม่งทุกคนที่อยู่ใน story กูตอนเนี้ยแม่งใส่ชุดนักศึกษากันหมดเลยอีดอก กูอยากรู้ไง
เขาไปมอบตัวมั้งเขาไปแบบ
ใช่เหรอป๊า
เออ
นะป๊าคะ
เอารูปติดปากโค้ง รูป
รูปติดแหละ
รูป ที่มี
จี พี ที มันตัดต่ออะไรวะเอาเอารูปสื่อมาก่อน กูว่าแล้วว่าคนเขียนไปทำเองก็ได้แต่ตอนนี้หาผมอยู่นะ
แรง
ป๊า มันไม่ได้ฉลาดขนาดนี้อีโดก มันต้องเป็นต้องเติม วี ไอ พี นะมันจะฉลาดเฮีย
ทำไม
ตายมืดเลย อ้าว จะออกไหมเหม็นกลิ่นอีสา อีสัตว์มา โอ้ยนี่เราคือหลิวนี่หว่าที่มันสอนที่สอนที่กูปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ไม่มีสตอรี่ นี่นี่ทอมทอมทอม นี่นิสิตนารีสวน
จะไปรู้โลกกันไหมไอ้เหี้ย
มึงพิซซ่าอยู่ไหน
ไปเรียนยังไงเป็นเด็กกรุงเทพเหรอ
อยู่บนหัวมึงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยพิซซ่าโอ้
ไปเรียนไกลถ้าเป็นคณะแบบเทคโนโลยีโอเคนี่มหาลัยคณะ
มึง
คณะสหเวชศาสตร์ สหเวชศาสตร์คือมหาลัยอะไร เอ็ม ที หกเจ็ด
เรียนหมอเหรอ อยู่กับหมออยู่กับพวกสุขภาพไงแต่ไม่รู้ว่าเรียนอะไร
นี่มันวิทย์คณิตนี่
แต่มันเรียนหรอก เวชมันมีหมอก็มีแพทย์หมอมีจิตวิทยามี
อีดอกนี่ใครเนี่ยอีสัตว์
ลูโลกินแตงโมมันเยอะแยะแต่ไม่กา
อีดอกตองนี่เรียนที่ไหน
ย ลองให้ดู
อาร์เอ็ม ยูที เค
รู้ดี เรือตะเกียง
อาร์ เอ็ม ยูที เค คือมหาลัยที่อะไรเนี่ย
โอ้
ราชมงคล
ราชมงคล
ขอหนึ่งชิ้นครับ
กรุงเทพ ข้างๆเลยเหรอ
พอแล้วครับพี่
อืมเทคนิคกรุงเทพ
พอแล้วพอแล้ว
ถ้าได้ที่นี่กูร้องไห้อ่ะไม่ใช่เพราะดีใจไม่ใช่เพราะว่าเสียใจ
พี่พอแล้วมึงจะหั่นอะไรนักหนาเนี่ยมันกินไม่อิ่ม
คือกูอยาก กูร้องไห้อ่ะ แต่มันก็ไม่ได้นี่ กูไม่เอาอ่ะปั๊บไม่เอา เออ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ให้ได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
ใครวะอีดอกเนี่ยอุ้ยเมาโอ้เดโก้มัลฟรอย รอมากนะครับกูกลับไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดีกว่าไปดูเลยดีกว่า แฮร์รี่พอตอ๋อ แฮร์รี่พอตอ๋อ
ไป
แฮร์รี่พอตอ๋อ
แม่งโยนแม่ง
หนึ่งภาคค่ะทุกภาค กับศิลาอ๋อป้าเออภาคศิลาค่ะคือภาคแรกนี่ว่า ไอ้เหี้ย เว้ยละคำถามคือหนูดูไปแล้วกี่กี่ครั้งแฮร์รี่พอตเตอร์กูกลับไปดูไปแล้วล้านรอบแล้วอุ้ยมีแปดภาคเนี่ย อุ๊ยก่อนกูเกิดอีกเหรอแต่กราฟิกมันสวยมากเลยนะ
อยู่อยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป
ใครบอกหนึ่งชั่วโมงป้ามันสองชั่วโมงกว่าเนี่ย
เราไม่อยากจะเหงาความไปถึงผ่านไลน์
สองชั่วโมงครึ่ง มีความเคยหัก
แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น
เนี่ยกูจะดูแฮร์รี่พอตเตอร์
ผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิด มีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไปอะ
นี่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 
I wanna ที่นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อได้ลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกถ้าว่าพอปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร